จีชะ สวัสดีครับ สวัสดีน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ที่มีใจรักในการตกปลานะครับ มื้อนี้ก็พ้อกับน้าโจนะครับ ในช่อง Jo Phran Udon ในช่อง Jo Phran Udon นะครับ มื้อนี้ก็ออกมาตีปลาค่อเนาะ เหยื่อที่ผมสิใส่ก็คือ นี่ ลูกเป็ดขี้เหร่นะครับเนาะ <laughs> เขาออกแบบมาเพื่ออิหยังผมก็บ่รู้กัน มาลองกันเลยว่า ผมสิมีผลงานบ่เนาะครับ กับเป็ดอิหยังบ่ของเขาเนี่ยครับเนี่ย ของต่างประเทศเนาะครับ นี่ครับ มาเบิ่งแอคชั่นกันเลยว่ามันสิมุดดินบ่ <laughs> แจ๋วเลย แจ๋วเลยครับ ลุยกันเลยครับนี่ แจ๋วแน่นอน ครับ กะมาลุยกันเลยนะครับ ว่าผมสิมีผลงานบ่เนาะครับเนาะ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยครับผม เป็ดขี้เหร่นะครับผม เป็นเหยื่อของต่างประเทศครับ โอ้ย เหยื่อผีบ้าอย่างนี้ แอคชั่นนี่ โอ้โห หันหลิวๆเลยครับนี่ บ่มีหยังเลยครับ มาเบิ่งกันเลยว่าปลามันจะกัดบ่เนาะ แต่ว่าก็กระดกปลายคันให้มันแหน่หน่อยนะครับ เพื่อสร้างแอคชั่นเหยื่อ ไม่มีแอคชั่นเราสร้างได้ครับผม ปลาช่วงนี้กำลังวางไข่นะครับ กำลังเฝ้าลูกนะ ไม่ค่อยอยากกัดเหยื่อมันเลย ไม่มีแอคชั่นเลย เหยื่อบ้าอะไรนี่ เป็ดครับผม เป็ด เฮ้ยกัดแล้วครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเอาแล้วครับ สุดยอดครับสุดยอด นี่ครับ นี่ครับกินเป็ดเนาะครับโอ้จังไรเลยวะ นี่ครับ โอ้ยหัวโคโคกัดเป็ดครับผม นี่ครับเหยื่อเป็ดครับผม นี่ครับ กัดเหยื่อเป็ดเนาะครับเนาะ กะอย่าลืมผลงานของผมนะครับฝากผลงานของผมด้วยนะครับเนาะในช่องทาง YouTube นะครับในช่องพิมพ์เข้าไปครับผมในช่อง Jo Phran Udon รับรองเจอกับผมแน่นอนครับผมแก้วแน่นอนนี่ก็ เดี๋ยวผมจี ถ่ายไปเรื่อยๆแล้วครับแต่ว่าก็สิสรุปผลงานช่วงท้ายให้พ่อพี่น้องได้เห็นกันนะครับเนาะนี่ครับ เหยื่อเป็ดไอเป็ดนี่คือไอเป็ด <laughs> แก้วแก้วครับผมแก้วเป็ด ขาด กลางอากาศเลยครับ ทำไมมันถึงขาด สงสัยต้องลงไปเอาซะแล้ว ครับเมื่อกี้นี่เนาะครับเบ็ดขาดเนาะครับผมก็ลืมทายเนาะครับเนาะ นี่ครับ ผมว่าอยู่มันเป็นหยังมันคือขาด มันติดปลา <laughs> ปลากินเป็ดครับนี่ <laughs> ตัวที่สองแล้วครับที่กินเป็ดเนาะครับเนาะนี่ครับผลงานเป็ดขี้เหร่นะครับเนาะของต่างประเทศเนาะครับเป็ด อิหยังผมก็ไม่รู้กันเนาะครับก็ อย่าลืมนะครับฝากผลงานของผมในนะครับในช่อง Jo Phran Udon นะครับพิมพ์เข้าไปครับผม Jo Phran Udon รับรองเจอกับผมแน่นอนนี่เบิ้งนี่ของแท้บ่ เดี๋ยวผมจะจี โพสไว้แล้วผมกับสีต่อนะครับเนาะ ก็มาลองกันเลยว่าผมสิได้ผลงานอีกบ่นะครับเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดปลาแป๊บนึงนะครับแก้ว
ใจแห้งๆที่ต้อง ไปกวนปลาลูกคอกเขา
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยขาด บ้าเลยกัดอยู่ดี โอ้ยสายหนาไม่ได้ใส่ซ้ำ ไอ้ตายสิมาไปแล้ว ขาดแล้วครับพี่น้อง เบิดเงียแล้ว ก็ ฝากผลงานของผมนะครับเนาะในช่องทาง YouTube นะครับในช่อง Jo Phran Udon นะครับเนาะ เมื่อกี้นี่ขาดไปแล้วเนี่ยเอามา2ตัวครับผมนี่
อ๋อว่า
นี่ครับผลงาน <laughs> สองตัวครับผลงาน <laughs> ก็ฝากติดตามในช่องทาง YouTube นะครับในช่อง Jo Phran Udon นะครับพิมพ์เข้าไปเลยคำว่า Jo Phran Udon รับรองเจอกับผมแน่นอนครับผมสุดยอดโอ้ยเสียดายดิ ประกาศยื่นหนีไม่ได้